นี่ใส่ เกลือใส่เกี๊ยเนาะ เกลือหรือเกี๊ย โอเคครับตักใส่จานเนาะ แตะลิ้น หู้เลยรู้เรื่องเลยว่า ล้ำขนาด
First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this?
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.
สวัสดีครับผม วันนี้หนาวเหนือมีเมนูแนะนำอยากให้เพื่อนๆอีกแล้วครับ มาดูว่าเป็นเมนูอย่างเนาะ ถ่ายที่เดิมที่เก่าครับบ่ได้ออกไปไหนเนาะ ฝนตกนะครับ ครับมาดูว่าเป็นเมนูอย่างนอกวันนี้ ครับมาดูกันเนาะว่าเป็นเมนูอย่างเนาะ วันนี้ร้านหยุดครับหยุดหนึ่งวัน ครับมาดูว่าผมจะแย่เมนูอย่างเนาะ โอ้ เอาเบียร์ก่อนก็ได้อะแล้วก่อนไปดูเมนูเนาะ เดี๋ยว สดเบียร์สักหน่อยครับ ช่วงยามแลงฝนตกมันบรรยากาศมันโอ้โหมันได้เลยเกิน ครับมาดูเมนูมาดูเมนูเนาะ โอ้ลิ้นบันกันละ ครับ นี่ กระดูกอ่อนหมูครับ วันนี้จะเนี่ย คั่วหมูเนาะ ใส่ใบกะเพราควายครับ แกงคั่วเนาะแกงคั่วหมูใส่ใบกะเพราควาย หรือว่า นี่ครับใบกะเพราควายบอกหัวเออภาษากลางห้องก็ เอ๊ะห้องอยู่เนี่ย ใบก็ใบยี่ลายกะหมูเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นใบยี่ลา นี่ครับ ก็จะมีวัตถุดิบก็จะมี ซี่โครงหมูอ่อนครับ เออ กะเพราเนาะกะเพราควายแล้วก็ เออมี นี่นี่เป็นพริกแกงนะครับมีพริกเนาะแล้วก็มีพวกบะแคน บะแคนบะแคนแล้วก็ลูกผักชีเม็ดผักชีนี่ครับ หางผักชีน้อย มีข่าตะไคร้กะปิกระเทียมหอมแดงครับ นี่อันนี้ไว้โรยทีหลังเนาะนี่หูอยู่อ่ะเป็นต้นหอมผักชีชีฝรั่ง แล้วก็กระบ้าเหลืองของเขาครับ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำปลา ครับแล้วก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเอา ผงนี่นะครับไปโขลกก่อนไปโขลกไปตำให้ละเอียดก่อนเนาะ ครับเดี๋ยวผมขอตำก่อนนะครับไปโขลก ตำพวกนี้ไปก่อน พวกพวกพวกแคนพวกพริกเนาะ ข่าตะไคร้ครับตำไปก่อน ครับหลังจากตำเสร็จแล้ว ตั้งกระทะเลย ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่ลงไป รอน้ำมันร้อนครับทีนี้
The Pope takes a poop and the president too, and the fancy pants banker in his three-piece suit. Big fat general and all of his troops.
พริก แกงที่โขลก ไว้ ใส่ไปเลยครับ
Truth of the matter is everybody poops.
ใส่เบาๆหน่อยเด้อ
Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. And the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops.
ผัดพริกแกงหอมๆครับ พริกแกงหอมไปกันใส่เลย กระดูกอ่อนหมู ผัดครับ โอ้โห
Death and taxes and everybody poops.
หอมทั่วบ้านเลย
Some days it's easy, other days
อ่าพริกแกงเมื่อกี้ถ้าใครมีขมิ้นก็ใส่ได้นะครับใส่ขมิ้นสักหน่อยนึง
nobody talks about it, not a word is
แต่ผมแบบนี้ครับ
You're not pooping, then it means you're probably dead.
ไปเอ่อตลาดไปกาด พอกลับมาถึงบ้านลืมว่ะโอ้ลืมซื้อขมิ้นเนี่ย
Long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody
ไอ้ต้นหลังบ้านมันจะมันสีเอาใบมาเนี่ยหนึ่ง หนึ่งไก่หนึ่งฝานั่น มันยังต้นมันอ่อนครับไม่อยากคุดหัวมัน ลืมไป นะครับคั่วไปเลยครับเดี๋ยว เอาน้ำล้างโคกให้หน่อยเนาะ น้ำล้างโคกนี่ เงียบเข้าบ่ได้ใส่น้ำล้างโคกนี่บันล้ำ ครับ คั่วไปพัดไปครับ เนี่ยแกงคั่วกระดูกอ่อนหมู ไปใส่ใบกะเพราควรเออใบกะเพราควายอ่านะ กะเพราใบกะเพราควายใบ หัวมัน อากลางห้องเนาะ
The Pope takes a poop and the president too, and the fancy pants banker in his three-piece
ใบยี่หร่าเออ นั่นแหละถ้า ผม เรียกผิดก็ขอสมัยเด้
Big fat general and all of his troops.
อ
Truth of the matter is everybody poops.
คั่วไปเลยครับ
Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump.
จากนั้นก็ นี่ครับ ซีอิ๊วขาว หน่อยนึง ใส่ลงไปครับ
And the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops.
หน่อย ก็ น้ำปลาครับน้ำปลาใส่ลงไป คั่วไปเรื่อยๆตั้งเปื่อนๆฝนตกอะครับ ต่างถิ่นเนาะต่างถิ่นต่างแดนต่าง ประเทศเนาะ ฝนตกบ้างก็ฮะ ตั้งที่ผมอยู่นี่แถวชลบุรีครับ ก็ มันก็ตกไปปล่อยกันเนาะตกไปปล่อยตั้งแต่ตะคืนมาละ พอไอ้ช่วง กลางวันช่วงในวันเนี่ย มันตกหยุดตกหยุดตกหยุด ครับเดี๋ยวคั่วไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ คั่วไปตัวอู้กันไปด้วยเนาะ ครับ ไปอีกอะใส่น้ำล้างครกเลย ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ ลงไปเลย เพราะว่ามันต้องใช้เวลาตุ๋นสักหน่อยนึง เมนูเมนูนี่ประมาณ เกือบสี่สิบนาทีครับ ถ้าตุ๋นนะ ครับ หลังจากตุ๋นมาประมาณสี่สิบนาทีครับ ใส่เกลือลงไป เกลือรสดี เนาะแล้วก็ชูรสครับ เห็นไหม ใส่หลายแสบหลายเนาะ นี่พระเอกของเขากะเพราควาย ใส่น้ำหนักเลยครับ ผมชอบกินนะกะเพราควาย ใส่แล้วตุ๋นเหมือนครับ อืม โอ้ พอใส่กะเพราควายนะหอมหอม นี่ครับของว่าถึงว่าห้องแกงเออแกงคั่วเนาะ อ้าวพอมันหยอกหายไปไหนหมดกะเพราควาย <laughs> นี่นะครับ แกงคั่ว กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเขาเนาะ โอ้โหมันหอม หอมขนาด ต้นหอมผักชีใส่ มีใบมะกรูดก็ใส่ใบมะกรูดได้นะครับ ผมผมมีเนาะ โอ้โห หอมขนาดครับ
The president too, and the fancy pants banker in his three-piece suit. The big fat general and all of his troops. Truth of the matter is everybody poops.
โอเคนะครับเนาะ นี่ก็ปิดแก๊สเลย
Famous brain surgeon has to
ไปเอามาตักใส่ถ้วยแล้วเราจิ้มด้วยกันเนาะครับ
stop for a dump.
โอเคครับ ตักใส่จานเนาะ ตักใส่ถ้วยใส่จาน
Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and
อืมถ้วยตักไก่แล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจิ้มมือพอนะครับเด้อ เดี๋ยวเรามาจิ้มมือพอเนาะ สักหน่อย นั่นมาตูม มาได้นะครับเออสนับสนุนการกินเหล้ากินเบียร์นะครับ ต้องมีของอ่ะ ครับข้าวเหนียวมาพอใกล้ครับ เออจำมือพอเนาะ เอานะครับ มันเข้มข้นมันหอมขนาด อืม โอ้โห แตะลิ้น หู้เลยรู้เรื่องเลยว่า ล้ำขนาด ผมอยากใจมือหน่อยนะครับเนี่ย ผมเขาเอาใบอัน เออกะเพราควายใส่อ่ะ อืม ครับ พอละ
Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. Can the size of Canada can't spray away the truth?
โอ้
Even if they don't admit it, everybody
สุดยอด หมอครับ
Everybody
อื้อหือ เพื่อนๆลองทำตามสูตรผมพอแล้ว ลองทำดูหน่อย สุดยอดเลย เรื่อง หอมเครื่องเทศหอมนี่ หอมแน่นอน โอเคครับ จะได้กับฝากเนาะ กระดูกอ่อน คั่ว คั่วกระดูกอ่อนครับ แกงคั่วก็ได้แกงคั่วกระดูกอ่อนใส่ใบกระเพราควายเนาะ ครับ สูตรหนาวเหนือ ลำหลัง ครับจะได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ฝากกดติดตาม ช่องหนาวเหนือได้ครับ อาจจะเป็นบรรยากาศเดิมๆเพื่อนๆอาจจะน่าเบื่อ แต่ว่ามัน ผมก็ออกไปไหนบ่ใครได้เนาะ วันนี้ก็ฝนตกอะไรอย่างตกครับ ผมก็เปิดร้านอาหาร ครับ จะได้ก็ขอขอบคุณเพื่อนใหม่ๆที่มาทักทายเนาะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ให้ กำลังใจส่งกำลังใจ ให้สม่ำเสมอเนาะ ครับ วันนี้ก็ บ่มีหยังก็ฝากไว้ตัวอี้ครับ บ๊ายบาย